ส่วนเมื่อวานนี้ที่จังหวัดเลยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระราชทานเพลิงศพนะครับจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุฒินะครับหรือว่าจ่าแยมนั่นเองครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุฒิหรือว่าจ่าแยมอายุสามสิบเอ็ดปีสังกัดกองพันทหารราบที่แปดกรมทหารราบที่สามนะครับจัดขึ้นที่เมนศรีละวิสุทโธวัดเนรมิตวิปัสสนาที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับมีนายทหารผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเป็นเกียรติแก่จ่าสิบเอกอภิรมย์นะครับซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในเหตุปะทะคืนก่อนถึงเส้นตายยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาบริเวณจุดปะทะฐานปฏิบัติการตาหองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งคืนนั้นเนี่ยจ่าแยมได้ถูกอาวุธสงครามได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขวาฉีกขาดเสียเลือดมากก่อนจะเสียชีวิตครับและเพื่อเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับจ่าแยมนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์พระราชทานผ้าไตรแล้วก็ภัตตาหารสามหาบในพิธีเก็บอัฐิของจ่าสิบเอกอภิรมย์นะครับที่วัดเนรมิตวิปัสสนาด้วยนะครับในเช้าวันนี้ครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการจัดพิธีกันเกิดขึ้นนะครับสำหรับจ่าแยมก็เป็นหนึ่งในทหารกล้าที่สละชีพปกป้องผืนแผ่นดินไทยนอกจากได้รับการปูนบำเหน็จพิเศษเลื่อนยศจากจ่าสิบเอกเป็นพลตรีแล้ว ยังได้รับเงินบำนาญตามระเบียบสิทธิกำลังพลแล้วก็สินไหมทดแทนจากภัยสงครามด้วยรวมทั้งครอบครัวยังได้รับเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากทางรัฐบาลอีกจำนวนหนึ่งล้านบาทซึ่งทางคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็เป็นผู้แทนรัฐบาลมอบเงินช่วยเหลือไปแล้วนะครับส่วนที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษหลังจากเมื่อวันก่อนได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดคนที่ถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ทางกัมพูชาเนี่ยยิงตกใส่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันเมื่อวานครอบครัวแล้วก็ญาติญาติก็ร่วมกันประกอบพิธีเก็บอัฐิของผู้วายชนทั้งหมดนะครับที่วัดมหาพุทธารามท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าหนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตเล่าว่าผ่านมาหลายวันแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกเจ็บปวดทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเพราะว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีเราก่อนและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตนเองต้องสูญเสียคนที่รักทั้งลูกและหลานไปพร้อมกันด้วยครับ
ก็รับบ่ได้เนาะค่ะ มันห่อเหี่ยว มันแบบมันเจ็บปวด พอทั้งลูกทั้งหลานมันบ่เหลือจักคนเลยค่ะ แต่ว่าความในใจมันกะ วนกลับไปกลับมามันเพราะว่า ลูกกับหลานที่อยู่กับแม่ ประจำนะคะบ่เคยห่างกัน อยู่นำกันนอนนำกัน
นอนกันยะ
ขาดกันบ่ได้
แล้วตอนนี้ยายนอนบ่มีหลานนอนหลับอยู่
บ่นอนบ่หลับค่ะ มันเกี่ยววนไปเห็นสภาพหลาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ